สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่3นะครับแล้วก็คันนี้เป็นคันที่3สำหรับวันนี้วันที่8นะครับ8มกราคมพุทธศักราช2567นะฮะ วันนี้คลิปที่3แล้วนะครับคลิปก่อนหน้านี้ Toyota Corona Exterior นะครับผมลงขายไปแล้วแล้วก็ขายไปได้แล้วนะครับ ลูกค้าที่โคราชด้วยกันนะฮะรีบมาเลยนะครับพอได้ดูคลิปแล้วก็จบไปเรียบร้อยนะครับToyota Exterior สีน้ำตาลนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ เป็น Toyota Corona ท้ายโด่งครับตัวนี้เป็นท้ายโด่งนะครับ เป็นปี 96 นะครับเครื่องยนต์ 3S 2.0 นะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็จะได้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับจะมีระบบเบรก ABS นะครับ ระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผมลูกค้าโอเคครับลูกค้า เดี๋ยวผมขออนุญาตนำพาลูกค้านะครับเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวานะฮะ รถคันนี้ขออนุญาตเกริ่นไว้เลยว่าเครื่องเขาดีมากช่วงล่างดีมากครับช่วงล่างนิ่มมากๆนะครับลูกค้านะฮะ รถเก่าแต่ว่ายังเก่าอยู่นะฮะ Toyota Corona ท้ายโด่ง แล้วก็ Exterior เนี่ยพวกนี้ครับจะกำลังได้รับความนิยมชมชอบจากลูกค้าหลายๆจังหวัดอยู่นะฮะ กี่ปีกี่ปีผ่านไปกระแสตอบรับก็ยังดีอยู่นะครับเนื่องจากว่า สมรรถนะของเขานะครับดีมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องช่วงล่างนะฮะการซ่อมการอะไรก็ง่ายนะฮะโอเคครับลูกค้าครับลำดับต่อไปเดี๋ยวผมจะจี้ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับว่ารถคันนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับก็จะมีตำหนิที่มองเห็นเลยก็จะมีเรื่องของสีนะฮะ สีจะมีตำหนิบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะฮะ ด้านหน้าสวยแบบนี้เลยนะฮะ ขอคนที่รับได้เลยนะครับ นะฮะลูกค้าครับ สีคันนี้จะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะฮะเดี๋ยวผมจี้ให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะฮะเพื่อที่จะ ได้ไม่มีปัญหากัน ตามหลังนะฮะจะได้ไม่มีปัญหา ต่อกันนะฮะเวลาที่มาดูรถแล้วครับเดี๋ยวจะหาว่า ทำไมผมไม่บอกนะฮะเดี๋ยวผมบอกทุกจุดนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับลูกค้าครับซื้อรถจากผมนะครับมีตำหนิตรงไหนผมแจ้งนะฮะ คันนี้นะครับไม่เคยชนหนักนะครับไม่มีชนหนักนะลูกค้านะเครื่องดีช่วงล่างดีเลยนะฮะ แล้วก็ไล่มาดูเรื่องของสีตำหนิที่มองเห็นเลยก็จะมีสีของกันชนนะฮะเป็นเฉพาะตัวกันชนนะ กันชนเราสามารถแก้ไขได้นะครับนี่ผมให้ตามสภาพเลยนะฮะตัวนี้ขอขายออกตามสภาพเลยเรื่องของกันชนนะครับลูกค้าสามารถไปแก้ไขเองได้นะครับส่วนของตัวรถจะมีริ้วรอยแค่นั้นเองครับริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับผมซึ่งแบบไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะฮะก็จะมีที่เด่นๆก็คือจะมีกันชนนะฮะกันชนหลังนะครับตัวนี้นะครับ นะวิ่งแบบโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายเลยนะฮะลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยครับตัวนี้นะครับ เครื่องดีมากช่วงล่างดีมากแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ ราคาบอกได้เลยว่าเป็นราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ราคาที่ถ้านำไปเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์แล้ว มาซื้อรถเก๋งแบบนี้ดีกว่านะฮะลูกค้าครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับลูกค้าครับท่านที่กำลังมองหารถเก๋งครับราคาหลักหมื่นนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหา รถเอาไว้ใช้งานนะฮะ เข้ามาดู ถ้าได้มีโอกาสเข้ามาดูในช่องของโบ้รถเก๋งมือสองแล้วขอความกรุณาเลยนะครับลูกค้ากดติดตามไว้นะครับผมเพื่อผลประโยชน์ของท่านเองนะครับเพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปใหม่นะครับลงคันใหม่มันก็จะได้เด้งแจ้งเตือนให้ลูกค้าได้รับทราบนะฮะได้เข้ามาเลือกซื้อเลือกหานะฮะนี่เลยครับลูกค้า ตำหนิก็ถือว่าน้อยนะแค่กันชนหลังนะลูกค้านะ ฮะเดี๋ยวผมจี้ให้ดูนะฮะไม่ต้องกลัวเลยมาแล้วสินค้าตรงปกแน่นอนนะครับลูกค้าครับ นะฮะแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบแล้วก็จะมีตรงนี้แตกนิดนึงนะฮะนี่เลยให้ลูกค้าได้เห็นนะฮะ ได้เห็นนะฮะ ผมมอบความ ซื่อตรงแน่นอนนะครับให้ลูกค้านะฮะ เดี๋ยวไล่ไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายกันก่อนครับ ครับเราจะได้ดูสี ข้างหลังอีกรอบหนึ่งฮะ ลูกค้าชมเลยครับ นี่เลยฮะ เอกสารครบโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับรถพร้อมใช้งานนะลูกค้านะ ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับย้ำว่าซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับรถของผม พร้อมใช้งานเท่านั้นถึงจะมีการนำมาเปิดขายให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาแบบนี้นะครับ โอเคนี่เลยนะครับ เข้ามาชมภายในนี่ฟิล์มใหม่นะครับ ฟิล์มใหม่นะครับผมติดให้ใหม่นะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่เลยครับฟิล์มใหม่เอี่ยมอ่องนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยๆเบาะใหญ่เบาะกว้างนั่งสบายนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ เครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมขับง่ายขับสบายพวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัย power เบาสบายผู้ชายขับได้ผู้หญิงขับดีนะครับ โอเคมาลำดับต่อไปเรามาชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายด้านหน้ากันครับลูกค้าครับมาเลยครับบอกได้เลยว่าใครที่กำลังมองหารถนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดนะลูกค้าครับเอาไปใช้งานนะครับเอาไปกันแดดกันฝนนะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ได้สบายๆนะครับนะฮะ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะครับแล้วก็ความคุ้มค่าที่ลูกค้าได้ตามมาอีกก็คือน้ำมันเครื่องใหม่ฟิล์มใหม่น้ำมันเครื่องใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ลูกค้าได้ทราบแน่นอนนะครับ มีของใหม่ด้วยหลายอย่างนะฮะลูกค้าครับ มาเลยครับ แล้วก็จะมีลูกค้าเนี่ยผมให้ลูกค้าได้ดู มีกระจกนะครับตรงนี้วิ่งมาประมาณนี้เลย นี่แหละครับไม่ถึงคืบนะครับนี่ครับประมาณเนี้ย วิ่งแค่นี้นะครับไม่ได้วิ่งยาวนะจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับผมเนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นนะครับเอาคนที่รับได้นะลูกค้านะเอาคนที่รับได้เลยนะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรนะฮะ นี่แหละครับตาม step ของผมนะครับ ถ้ามีตำหนิตรงไหนเนี่ยผมจะจี้ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะฮะให้ลูกค้าได้เห็นนะครับก็คือเราไม่ปิดบังกันนะครับ เวลาลูกค้าที่เดินทางมาไกลๆแล้วเดี๋ยวจะถ้าเราไม่บอกเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกนะครับเดี๋ยวจะเสียเวลากันนะฮะ รับได้ก็มาเลยนะครับสภาพแบบนี้นะครับแต่บอกได้เลยว่า ผมว่าคันนี้ 70 70-80% นี้ได้สบายเลยนะฮะลูกค้าครับได้ตัวท็อปของรุ่นด้วยนะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อ เครื่องนี้ดีมากเลยครับเครื่องนี้ดีช่วงล่างดีเลยครับช่วงล่างนี่หนึบๆเลยครับแอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับ นี่เลยครับดูภายในกันต่อครับ ชมภายในกันต่อครับลูกค้า สวยๆเลยครับ เอาไปใช้งานเลยนะครับ ดีกว่าซื้อมอไซค์นะครับแล้วที่สำคัญซื้อไปใช้ได้เลยนะฮะไม่ใช่ว่าซื้อไปต้องไปซ่อมนู่นซ่อมนี่นะครับไม่มีนะฮะ นะครับนี่เลยครับผม สวยๆเลยนะครับ นะครับไมล์ก็อยู่ที่ 370,000นะครับตัวนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับ รถราคาหลักหมื่นนะครับผมแล้วก็สำหรับผมเนี่ยยิ่งไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับผมไม่มีการทำอย่างนั้นนะครับ นะฮะโอเค1ฟิล์มใหม่2น้ำมันเครื่องใหม่นะครับ3ยางโอตานิคู่หน้ายางใหม่นะครับยางใหม่ปีเนี่ยผมดูปีให้ปี20นะครับยางใหม่ปี20นะครับผมสภาพดีมากเลยนะฮะ โอเคลำดับต่อไปผมจะเปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ดูกันให้ครบเลยนะครับผม ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวานะฮะ ดูกันให้ครบครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับลูกค้า รถคันนี้พร้อมใช้แน่นอนนะฮะ พร้อมใช้แน่นอนนะฮะ เอาไปใช้งานกันนะครับ วิ่งขึ้นเหนือล่องใต้แบบสบายๆนะครับ ครับ เครื่องดีเลยนะครับผมนี่เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่ นี่ครับ23 เดือน 4 2566นะครับผม นะครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนมาเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ โอเค น้ำมันเครื่องใหม่ฟิล์มใหม่แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะครับผม โอเคมาลำดับต่อไปผมจะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับลูกค้า ครับโอ้ทรงดีนะลูกค้านะทรงดีเลย นะฮะ มาเลยครับ ปึ๊บ จะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะลูกค้านะเสียงเครื่องบอกได้เลยว่าเสียงเครื่องนี่เงียบสนิทลูกค้าเครื่องเขาดีนะฮะ นี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนี่ครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วขออนุญาตนั่งในรถสักนิดหนึ่งครับลูกค้า นี่ครับมีเครื่องเสียงด้วยนะครับผม นี่เลยเดี๋ยวเปิดแอร์ ครับนี่เลยครับแอร์เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับเครื่องเสียงก็สามารถใช้งานได้นะครับผมฟังวิทยุก็ได้นะครับ เราหาคลื่นได้เลยครับ FM AM นะครับ นี่เลยครับ แอร์เย็นพวงมาลัย power เบาสบายนะครับ นี่ครับพวงมาลัย4ก้านนะครับ1 2 3 4ของ Toyota แท้นะครับผม นี่เลยแล้วก็รุ่นนี้จะมีแอร์อุ่นด้วยนะครับตัวนี้เป็นแอร์เย็นนะครับแอร์เย็นถ้าเราเลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดก็จะเป็นเย็นสุดถ้าเรารู้สึกหนาวเมื่อไหร่แล้วก็เลื่อนมาให้เป็นสีแดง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 อย่างนี้ครับแอร์ก็จะเรียกได้ว่ามีทั้งแอร์อุ่นและแอร์หนาวนะครับผมคันนี้ครบมากๆพร้อมมากๆนะครับผมใครที่ได้ไปนะครับผมยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยรถแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องใกล้ๆกันครับลูกค้าครับ เนี่ยครับเสียงเครื่องเงียบมากสุขุมมากนะครับลูกค้า เก่าแต่ยังเก่านะครับ เนี่ยครับ เครื่องเงียบสนิทเลยนะฮะลูกค้า มาครับ ชมกันเลยครับ ชมกันเลยครับนี่เลยครับลูกค้าลูกค้าฟังเสียงเครื่องเองนะเดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องให้ฟังเสียงด้วยแล้วก็จะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยครับมาเลยครับ นี่เลยครับ ดึงขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหเครื่องยังแน่นอยู่ครับลูกค้า โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบอันนี้เข้าไปกลับคืน ปุ๊บเรียบร้อยนี่ครับลูกค้า นะครับ ฟังใกล้ๆเลยครับผม พร้อมใช้งานนะฮะ โอเคครับลูกค้าผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงนะครับ เรียบร้อยครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวนะครับ Toyota Corona ท้ายโด่งปี 96 นะครับเครื่องยนต์ 3S 2.0 นะครับระบบเกียร์ออโต้นะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับผม เบรกหยุดได้ดังใจด้วยระบบเบรก ABS กับดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับผมเอกสารครบโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับนี่เลยครับ13 กุมภาพันธ์ 2567 ปีนี้นะครับผมรถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะครับส่วนเรื่องราคานะครับตามสเต็ปของผมโบ้รถเก็บมือสองผมจะขออนุญาตแจ้งไว้ในหน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าคันไหนมีการขายออกไปแล้วนะครับผมก็จะมีการวงเล็บไว้หน้าชื่อเรื่องว่าขายแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมโบ้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับที่สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ นะฮะสนใจโทรเข้ามานะครับ0855754369นะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยากจะได้สนใจนะครับแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมาไม่มีเวลามาไม่ใช่ปัญหาเลยนะฮะเดี๋ยวผมบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับลูกค้าครับ โอเคนะครับมีตรงไหนที่ยังไม่ดูไหม นะฮะ ถ้าผิดพลาดไปตรงไหนบ้างต้องขออภัยนะฮะ ยินดีรับคำติชมนะครับลูกค้าสามารถติชมผมได้นะครับผม โอเคครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับลูกค้าสนใจอย่าลืมนะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ0855754369นะครับแอดไลน์ขอพิกัดขอ location ขอข้อมูลเพิ่มเติม0830005440วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ